สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันที่ 1 เมษา เดือนของความสนุกของหลายๆ คนครับผม เทศกาลสงกรานต์ เดือนแห่งความสุขครับผม ก็เลยมาทำนี่แหละครับ <clears throat> น้ำเงี้ยวกิ๋นครับผม <clears throat> ขยะครับผม ก็เลยทำกินเองเลยที่บ้าน ใส่น้ำหน่ายน้อยครับผม ว้าว ราดลงไปเลยครับ ราดลงไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะทำกินช่วงสงกรานต์ครับผม แต่ว่าวันนี้วันพิเศษหน่อยครับ พิเศษ พิเศษคือพิเศษอยากกินนะครับ <laughs> มานะครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือขนมเส้นนั่นเองครับผม